เรือไฮเทคครับ ไฮเทคไฟเบอร์
เดี๋ยวผมโชว์ได้เปล่า รถหางแล้วเรือหมุนเลย
เข้าอู่แล้ว เฮ้ยเข้ายาแล้ว
อย่าน้ำเต็มเลย
มันตอนเลี้ยวเมื่อกี้ไง
น้ำเต็มเลย ลอย
ไม่ไหวหรอก
มันลอย ยากกว่าสองคนอีก ดึงได้ปะดึงเชือกได้ปะ